เท่ากับว่าถ้าเกิดผมได้น้องวอลเลน่าอีกตัวหนึ่งผมจะได้เป็น legend บวกเลยนะ <laughs> นะครับ แต่ว่ายากนะครับ ถ้าเกิดออกมาขนาดนี้แล้วผมก็ว่ายากนะครับ ไม่น่า ไม่น่า แก๊สแก๊สอันนี้แก๊สชื่อนายชื่อนาย จะเป็นน้องงูไหมอันนี้ไม่รู้นะครับ แต่อย่างน้อยตอนนี้ epic ก็ออกรัวๆนะครับ อย่างน้อยก็ไม่เกลือนะครับ อย่างหนึ่ง ตอนนี้เป็น Legendary พัดไปเรียบร้อยแล้วนะครับบวกกับการันตีอีกหนึ่งตัวนั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมได้น้องเวโรนาแน่นอนแล้วนะที่เป็นทองบวกนะครับ
그럼 이제
โอเคนะครับ อันนี้น่าจะเป็น roll สุดท้ายนะครับ แล้วเดี๋ยวเก็บ เพชรที่เหลือนะครับ ไปลงตู้ artifact นะครับ เดี๋ยวเลือก artifact น้องเวโรนาออกมาด้วยนั่นเองนะครับ แต่มนุษย์น้องจะมาไหมนะครับ โอเค เราขอกดข้ามไปเลยแล้วเป็นรุ้นนะครับ โอเคไม่มีนะครับ ก็ เดี๋ยวมารับน้องวารน่าตรงหน้าตู้นะครับ อันนี้จะเป็นเศษ artifact นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมคาด10โล แต่ว่าผมเพชรผมไม่พอแหละนะครับ เซนนะครับ ทันทีทันใดนะครับ <coughs> นี่นะเราจะเห็นได้ว่าน้องวารน่า ขึ้นม่วงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ <coughs> อันนี้เดี๋ยวผมเคลียร์ทรัพยากรอื่นๆก่อนนะครับ เดี๋ยวไปอัพน้องวารน่าทีเดียวนะครับ คือการจะขึ้นน้องวารน่าไปแดงได้มันต้องใช้ทองบวกนะครับ ซึ่ง ทองบวกมันยังหาได้ยากนะครับ คือถ้ามันมีตัวเนี้ยนะครับ ตัวเนี้ยอีกหนึ่งตัวมันทำได้นะครับ คือเราจะขึ้นทองบวกอันนี้ไปนะครับ แล้วก็ จะ ขึ้นให้น้องวารน่ากินไปนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อันนี้เดี๋ยวผมขึ้นทองก่อนนะครับ ขึ้นทองตัวนี้นะครับแอดเซนน้องวรน่าไป เหมือนจะทำทอง เหมือนจะทำแดงได้นะ เดี๋ยวลองดูก่อนแป๊บหนึ่งนะ เหมือนจะทำแดงได้นะครับ แล้วก็ให้น้องวารณาตัวนี้นะครับ อ๋อผมยังไม่ได้รวมเศษต้องขออภัยด้วยครับก็ว่าอยู่ ไหนๆก็ไหนๆเดี๋ยวผมไปดูซื้อก่อนว่าไอ้รีดิสมันครบไหม เรียบร้อยนะครับได้อีกหนึ่งครั้งนะครับแต่ว่าเวโรน่าน่าจะไม่อยู่ในอันนี้นะน่าจะไม่อยู่นะครับ แต่ว่าอย่างน้อยเป็นตัวอะไรก็โอเคอยู่นะ เหมือนเป็นรางวัลปลอบใจนะผมเก็บ เดี๋ยวเปิดอันนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับตัวเกลโบผมก็ ขึ้นต่อได้นะครับแต่เดี๋ยว ใช่ผม แพ็ค 1,500 มันให้นี่มานี่หว่า15ใบนะครับ เป็นทรัพยากรในการขึ้นนะครับ โอเค นะครับเราจะไปอยู่ในนี้นะครับ ไม่ใช่ผิดเผ่า undead นะครับ คือตอนนี้ตัวนี้นะครับจะขึ้นของตัวเองเป็น ทองบวกได้นะครับแต่ว่าผมจะไม่เอาน้อง ตัวนี้ชื่ออะไรนะผม แจ็คคลีนนะครับจะไม่เอาแจ็คคลีนไปขึ้นวานาน่านะครับจะไม่ทำนะครับเพราะว่า ผมได้ใช้นะครับ เป็นตัวล้วงที่ดีนะครับและยิ่งมีเซตยิ่งผมจะทำเซต undead แล้วการที่มีแจ็คกรีนอยู่จะเป็นอะไรที่ดีกว่านั่นเองนะครับ นี่นะครับตัวนี้ กินอันนี้นะครับ จะขึ้นเป็นทองนะครับ
이 힘이 있으면 제국을 지킬 수 있을까?
แล้วตัวนี้จะกินตัวเองนะครับเป็นทองบวกนะครับ
있을까? 이 힘이 있으면 제국을 지킬 수 있을까?
แล้ว
계속
น้องงูของเรานะครับผมจะทำการกิน amulet เข้าไป แล้วก็แอดเชนขึ้นมาเป็นแดงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อ๋อวารน่าเป็นเอทานอลขึ้นไทยนะครับตอนนี้ เรียบร้อยนะครับผม ก็ตอนนี้ไอ้พวกนี้มันขึ้นทองได้นะครับแต่ว่า มันยังทำทองบวกให้ คนอื่นกินไม่ได้นั่นเองนะครับ แต่ตอนนี้ผมต้องเก็บตัว 4 ตัวนี้เอาไว้นะครับ ตัวนี้ ตัวอิรุชะนะครับ แล้วก็ตัวน้องวานาน่านี่เก็บไว้แน่นอนนะครับแจ็คการีนแล้วก็ตัวนี้นะครับ เพื่อจะทำเป็น เซต undead ในการไต่หอคอย undead เดี๋ยวเรา ไปถอดถอนเผ่า beast ออกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้น้องเผ่านี้นะครับ อู้หู อีก500เดี๋ยวเอาไว้ทีหลังแล้วกันนะครับ อ๋อได้ตั๋วนะครับ ได้ตั๋ว artifact มา5นะครับ เรามา wishlist กันก่อนนะครับ อันนี้เอาออกนะครับ ไหนคือของน้องวรน่าวะ นี่นะครับ wishlist เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผม ARK ผมขาด10มั้งเราจะขึ้นเป็น ฟองบวกได้นะครับ คือเมฟี่ผมปั้นสุดปั้นสุดแบบปั้นสุดเลยจริงๆนะครับ เรียบร้อยนะครับ แต่ว่า อันนี้ของลินซี่นะครับ แต่อันนี้ของได้ของโวโรน่ามาเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ผม ขอ ตุ่มเพชร อันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อจะได้ ARK นะผมอยากได้ ARK จริงๆนะครับ เพื่อจะขึ้นแบบ อัดอั้นนะครับ มันไม่ยอมอัพมานานแล้วนะเขาขาดเหรอ แต่ว่าครุยของจีโฮได้นะครับ รวมไปถึงอันนั้นของใครวะ ไอพินนี่ของใครอะผมนักร้องเลยของลินของ นูฮะเหรอไอ ชื่ออะไรนะ แต่ผมขาด40หรอวะเนี่ยอาร์คนะครับ ผมจำผิดนึกว่าเหลือ ไอ้นี่นะนึกว่าเหลือ ขาด10ชิ้นโอเค นะครับ มาที่ Artifact นะครับ เรียบร้อยนะครับผม คือลินซี่ตอนนี้ผมไม่ได้ใช้นะครับ เนื่องจากมีแจ็คกาลินแล้วนะครับ แล้วผมก็รู้สึกว่าลินซี่ท้ายเกมมันเริ่มไม่ใช่ทางที่ผมถนัด นะครับ สักเท่าไหร่ นะครับดาบแห่งสายเลือดนะครับ ความสามารถของอันนี้ก็คือจะเพิ่ม crit damage 12% นั่นเองนะครับ คือพูดง่ายๆว่าตีแรงโคตรพ่อโคตรแม่ขึ้นมาอีกนะครับ แล้วถ้ารวมกับ ตัวที่บวก crit rate นะครับ ก็จะทำให้ วานาน่าโหดได้ยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ นี่นะครับ ผมสามารถขึ้นได้จนเลเวล5เลยนะครับ ก็ อันนี้ผมทำตันได้เลยนี่หว่า ใช่ไหม อ๋อขาด1นะครับ ขาดขึ้นตอน40นะครับไปตอน10โอเคนะครับ เรามาโระเซตกันดีกว่านะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะเอาเผ่าบีดออกนะครับ บีด ตอนนี้เดี๋ยว ผมรี cooldown ไปเลยนะครับ ใจร้อนนะครับ ใส่ undead เข้ามานะครับ แล้วก็ คือตั้งแต่เล่นมาผมยังไม่ได้เผ่า demon ที่ชื่อ อายามินะครับ แล้วก็ fairy ที่มันเป็นแท้งที่โกงที่สุดในเกมนะครับ เป็นแท้งที่โหดมาก ที่ damage ก็แรง heal ก็แรงแท้งก็อยู่นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ผมยังไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ เอาจริงๆตัวนี้มันก็ดีอะสำหรับผมอะแต่ว่าวันนี้เราจะ เล่นเผ่าสัตว์นะครับเล่นเผ่า undead นะครับ เพราะฉะนั้นเราเผ่า beast เราต้องเอาออกนะครับ เดี๋ยวผมเอา sup ตัวอื่นไปก็ได้นะ งั้นผมเอาตัวนี้มานะครับ ตัวนี้อัปเดตมาใหม่แล้วค่อนข้างที่จะเก่งขึ้นนะครับ ตัวอิรุชะนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาใส่ของให้ก่อนนะครับ ใส่ของให้ตัวหลักนะครับ ตัวอื่นยังไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ แล้วมีชิ้นเดียวด้วยนะ มึงใส่อะไรเนี่ย เด็กเหรอ ใส่ strength เหรอ มันจะฮิตอะไร strength กันขนาดนั้นวะเนี่ย คาร่านี่ต้องเอาไว้นะครับ แล้วทำไมผมไม่เอาตัวนี้มาอัพทรัพยากรวะ มีตัวไหน strength อีกอะ นี่ปะ
나 불렀
นี่ strength ปะ เป็นคลิปนะครับ ก็ให้เวโรนาไปนะครับ
신경 써서 골라.
โอเค นี่เป็นเซตอะไร
이왕이면 다른 걸 줬으면
นี่เป็นเซต INT นะครับ อันนี้ก็น่าจะ INT ป่ะหรือเป็น DEX
어때?
เป็น INT เหมือนกัน โอเคนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมค่อยเก็บเพชรมารีน้อง รีคาร่าออกนะครับ ตอนนี้ผมคิดไว้ว่าจะรีคาร่าออก นะ แล้วก็ให้ไปทำทางอื่นแทนนะครับ สลับกับน้องวาราน่านะครับ เพราะว่าวาราน่าเป็นตัวที่มันเป็นสีแดงแล้วมันคุ้มที่จะทะลวงเวลมากกว่านะครับ ส่วนใน R ตอนนี้ผมเหลือแค่วัตถุดิบในการขึ้นนะครับ เดี๋ยวอันนี้ไปทำนอกรอบได้โนร่ารอบนี้ได้มนุษย์มาค่อนข้างเยอะนะครับ อาจจะขึ้นให้แคทเธอรีนก่อนนะครับ น่าจะขึ้นให้แคทเธอรีนก่อน เพราะว่าแคทเธอรีนเป็นแท้งมนุษย์ที่ค่อนข้าง แบกทีมได้ดีในการไปเล่น elite ด่าน elite นะครับด่านพวก elite พวกนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับผมจะไปติดอยู่ที่ map 13 แล้วนะครับ Nest of Fire นะครับ ไฟครับรางหิ่งห้อยนะครับ แล้วก็กิจกรรมตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ทำรีบทำนะครับ มันเหลือเวลาเพียงแค่4 วันเท่านั้นนะครับ แล้วตอนนี้ผม จะนั่นมาเยอะแล้วนะครับ แล้วก็รวมไปถึงผมทำ damage สูงสุดรอบละ14 ล้านนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ลงทุกวันนะครับ ก็ตอนนี้ damage 638 ล้านแล้ว โอเคนะครับ เรามาจบกันด้วย ลงหอคอยเผ่า undead นะครับ กดผิด เรามาที่หอคอย undead กันดีกว่านะครับ
너랑 같이?
แต่ว่าเราไม่มีแท้งนะครับ มันยังเป็นปัญหาอยู่ แต่ว่า แค่น้องอันเวอร์นาเข้ามาก็เป็น130,000แล้วนะครับ ยังไงก็เหลือนะครับ ยังไงก็ชนะแบบเหลือๆกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าหอคอยนี้มันยังไม่มีแท้ง ไม่มีแท้งเผ่า undead ให้ใช้นะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้โดดไปคิวข้างหลังนะครับ ส่วนน้องเวลาน่าก็ยืนเป็นแท้งเลย แล้วก็ปั่นไปเรื่องทีครับ ติดขีทั้งหมดนะครับ เอือรวบร้อยรวดเร็วนะครับ
다음엔 같이 추자.
เรียบร้อยเป็นนะครับผม ง่ายมากนะครับ เราจะมาดู damage นะครับ น้องวาราน่าปาดเพียงทีเดียวเท่านั้นนะครับ damage 260,000นะครับ ถือว่าเป็น AOE DPS แล้วก็เป็น DoT ได้หมดเลยนะครับ แถมตัวน้องเองก็ยังยืนได้นะครับ ยืนทำเป็น semi tank ก็ได้นะครับ คือเป็นแท้งเราะเป็นรองแท้งได้นะ เพราะว่าน้องมีดูดเลือดนะครับเนี่ยมี recovery แป๊บเดียว 34,000เลยครับ แล้วก็ คือที่มัน heal ได้แค่ 34,000เพราะว่าโดน damage ไปเพียงแค่ 34,000เท่านั้นนะครับ นี่คือเลือดเต็ม 100% อยู่ตลอดเวลานะครับ กับดันนี้นะครับ โอเค ก็เรียกว่าวันนี้นะครับ ได้มากกว่าที่ผมคิดแล้วกัน เพราะตอนแรกผมคิดว่า คงจะแบบยิบย่อยนะครับ แล้วก็ได้แค่การันตีที่มันอยู่ในถาดอัญเชิญนะครับ ที่แบบครบ 40 ครบ 80 อะไรอย่างนั้นนะครับ แต่ว่า ถ้าไม่หลุด rate อีก2ครั้งนะครับ ผม ไม่ได้ถ้าไม่หลุด rate 2ครั้ง ผมจะไม่มีขึ้นวารุณาแดง ต้องเรียกว่ามันเป็นโชคชะตาที่แบบ เฮ้ยโชคดีนะว่าน้องวารุณาออกมาปุ๊บได้แดงเป็นสีแดงได้เลยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ